รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ At Inbox ครับเปิดกล่องความรู้สู่โลกไอทีครับ
At Inbox ครับ แน่นอนครับกับผมบอกอโปโชเกสครับ
และก๊อฟไอทีแมนนะครับที่เราจะนำข่าวสารไอทีนะครับมาแนะนำท่านผู้ชมทุกวันเลย
ครับผมเป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้ เมื่อวาน
จัดจังหวัดให้
นอน จังหวัดใช่ไหมวันนี้ผมเหนือกว่าจังหวัดผมไปประเทศดีกว่า
ประเทศเลยเหรอครับ
คำถามเกี่ยวกับประเทศ
โอ้ประเทศเนี่ย193 194ประเทศพี่ตอบได้หมด
แน่นอนใช่ไหมฮะ
แน่นอน
ประเทศอะไรที่เด็กไม่ชอบนอน
ครับ ประเทศไทย
ผิด
ประเทศฮ่องกง
ผิด
ยอมแล้ว
เปรูครับ
ทำไมอะครับ
ก็เปเป็นรูเด็กนอนไม่ได้ครับ จริงไหมก็ตกลงไปนอนแล้วปุ๊บก็ตกสิครับท่านผู้ชม
อย่างนั้นเลยเหรอฮะโอ้โห
ใช่ครับ นะครับนอกจากประเทศเปรูแล้วเราต้องไปอัปเดตข่าวสารดีกว่าครับกับช่วง
ครับ
Box News
Box News ครับกับช่วง Box News นะครับเป็นประจำนะครับที่ผมกับคุณก๊อฟเนี่ยจะนำข่าวสารมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ชมกัน
ครับผมวันนี้มีข่าวอะไรครับบก.
นะครับผม วันนี้ต้องบอกว่ามีข่าวสมาร์ทโฟนที่ทนทานที่สุดในโลกเลย
จริงเหรอฮะมันจะเป็นไปได้ไง
ครับผม โอ้โหคุณรู้เปล่าว่าทนทานขนาดไหน
ทนทานขนาดไหน
โอ้ทนกว่าเหล็กอ่ะ
จริงอ่ะ
จริงครับสมาร์ทโฟนเนี่ยทนกว่าเหล็ก
เป็นไปได้ไงจริงๆส่วนมากทนอย่างมากก็ตกพื้นได้อะไรเงี้ย
ไม่ใช่อันนี้ทนทานกว่าเหล็กเลย
ขนาดนั้นเลยฮะ
นะครับเขาชื่อว่า Turing Phone Turing Phone เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับ body นะฮะตัว body เขาเนี่ยทำจากวัสดุที่แข็งแรงมาก
แข็งแรงขนาดไหน
แข็งแรงกว่าเหล็กกล้า นะครับผมต้องบอกงี้เลย
ใช้วัสดุอะไรครับ
เขาชื่อว่า Liquid Morphine Liquid Metal น่าเป็นไงยาวไหม
โอ้โห ยาวมาก
นะครับ
ผมว่าที่ทนก็เพราะชื่อนี่แหละ
คุณสมบัติของวัสดุชิ้นนี้เนี่ยมีความแข็งแกร่งกว่าเหล็กและไทเทเนียมอีก
โอ้โห
ไทเทเนียมนี่ว่าแข็งแล้วนะ อันนี้แข็งกว่านะครับทนทานต่อการใช้งานทุกสถานการณ์แถมยังมีฟีเจอร์เนี่ยป้องกันการแฮ็กด้วย
นะครับ นี่มันโทรศัพท์ของสายลับนี่ครับ
ใช่แล้ว
กันทั้งอะไรทนทาน
ผมว่าเจมอนจะต้องขอซื้อตัวนี้นะฮะ Turing Phone นะฮะเขาบอกว่าใช้งานในทุกสถานการณ์เลยนะดำน้ำลุยไฟออกถนนใหญ่ได้หมด
คือโทรศัพท์ไม่เป็นไร
ครับผม
แต่คนไปตั้งแต่ตอน
ไม่เป็น โอ้เหนื่อยตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นเขาบอกว่าสุดยอดเลยป้องกันการแฮ็กด้วย
<laughs> นะครับ เขาเรียกว่าสร้างจุดขายนะครับเมื่อมีโทรศัพท์แล้ว
นะฮะ ครับ
ผมมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้กับโทรศัพท์ดีกว่า
คือหูฟัง
ไม่ใช่ครับอุปกรณ์ที่จำเป็นตอนนี้ก็คือเรื่องของตัว
ไม่รู้
power bank
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เราต้องพกอะไรครับ
power bank สักประมาณสัก 20,000 แอมป์
นะครับหนักไหม
นะฮะ หนักด้วย
ทุกคนเบื่อมาก
บางทีต้องถืออย่างนี้นะฮะถืออย่างนี้
<laughs> มันเยอะไปแล้ว นะครับอาจจะเป็นขนาดใหญ่ทำให้คนเบื่อใช่ไหม
<laughs> ครับผม เออ
นะครับ
ฮะ
แล้วก็อย่างนึงก็คือต้องมานั่งชาร์จใช่ไหม
ใช่ครับ
ปัญหาพวกนี้จะหมดไปครับเพราะว่าตอนนี้เขามีไอเดียใหม่ขึ้นมาเขาชื่อว่า
ทำไมอะฮะ ครับ
Solar Paper ครับ
ครับผม
หมายความว่าไงเป็นการใช้ power bank แบบพลังงานแสงอาทิตย์และบางเท่ากระดาษด้วยความบางเพียง
อ๋อเหรอ ฮะ
1.5 มิลลิเมตร และน้ำหนักเพียง 120 กรัม
เบามาก
และคุณสมบัติก็คือเขาเป็นแผ่นโซล่าแผ่นพลังงานแสงอาทิตย์เลยแล้วเวลาใช้งานก็คือส่องแสงอาทิตย์ใช่ไหม
ครับ สองแสงอาทิตย์
นะครับแต่ของเขา1แผ่นเท่ากับ
นะครับ
2.5 วัตต์ ซึ่งเขาสามารถรองรับได้ถึง 4 แผ่น
4 แผ่นเลยเหรอครับ
ก็เท่ากับ 10 วัตต์
โอ้โห
นะครับแล้วก็สามารถชาร์จกับสมาร์ทโฟนได้อย่าง iPhone เนี่ยประมาณ
ครับ
2.5 ชั่วโมง
แสดงว่าไปไหนนี่ไม่ต้องพกใหญ่ๆแล้ว
ใช่หากท่านผู้ชมสนใจนะครับก็สามารถติดตามที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ
ครับ โอเค
สามารถเข้าไปดูได้
ได้เลยครับนี่ก็เป็นข่าวไอทีที่เรามาอัปเดตกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปอัปเดตแอปพลิเคชันกันต่อกับช่วง
นะครับ
Open App ครับ
Open App ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับไข่มุกในช่วง Open App เปิดแอปโดนใจค่ะ คุณผู้ชมคะ เชื่อว่าในปัจจุบันเนี่ยแท็บเล็ตและสมาร์ทโฟนเนี่ยก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะนำมาใช้งานด้านเอกสารได้มากขึ้นนะคะ วันนี้ค่ะไข่มุกก็เลยมีแอปพลิเคชันที่สามารถจัดการไฟล์เอกสารบนแท็บเล็ตและสมาร์ทโฟนของคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Word Excel หรือว่า PowerPoint ก็สามารถจัดการได้แบบง่ายๆเลยค่ะ กับแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะ Office Suite ค่ะ Office Suite เป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เราสามารถดู แก้ไข และสร้างไฟล์ Word Excel และ PowerPoint ค่ะ โดยภายในแอปพลิเคชัน เราสามารถดูข้อมูลผ่านระบบคลาวด์พร้อมการแก้ไขไฟล์ และสร้างกราฟแบบ 2 มิติหรือ 3 มิติ และสามารถดาวน์โหลด Dictionary มาใช้งานร่วมกันได้ด้วยค่ะ หรือหากต้องการสั่ง Print ก็สามารถสั่งผ่าน Google Cloud Print ในเวลาที่เราอยู่ข้างนอกได้ด้วยค่ะ ใครที่ไม่อยากจะแบกโน้ตบุ๊กหนักๆ เวลาเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ก็อย่าลืมให้แอปพลิเคชัน Office Suite เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยละกันค่ะ และตอนนี้คุณผู้ชมก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีแล้วนะคะ ที่ App Store และ Google Play ค่ะ วันนี้ไข่มุกก็ขอตัวไปก่อนละกันค่ะ คุณผู้ชมพักสักครู่เดียวแล้วกลับมาพบกับช่วงหน้าของรายการ At Inbox ค่ะ